ให้เช่าตึกแถว สาม ชั้น ใกล้ประตูท่าแพทำเลดี ติดถนนเดินทางสะดวก ภายในมีเคาน์เตอร์ครัว แทงน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำ ชั้นแรกเป็นพื้นที่โล่ง เหมาะทั้งทำโชว์รูม ร้านค้า หรือจะเป็นออฟฟิศก็ได้นะคะ ขึ้นมาชั้น สอง กันค่ะ ชั้นนี้มีห้องนอนขนาดใหญ่ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นปูด้วยลามิเนตลายไม้ มีระเบียงรับลมด้วยนะคะ พร้อมแอร์และห้องน้ำในตัวเลยค่ะ อีกห้องหนึ่งก็สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัว เครื่องทำน้ำอุ่น พร้อมใช้งานได้เลย ต่อไปเราขึ้นมาที่ชั้น สาม เลยค่ะ เป็นพื้นที่พักผ่อนส่วนตัว หรือจะปรับเป็นออฟฟิศเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ชั้นนี้จะมี สอง ห้องเหมือนกันค่ะ ทุกห้องจะมีแอร์กับห้องน้ำในตัว เหมาะสำหรับโฮสเทลเล็กๆ หรือจะใช้เป็นที่พักสำหรับพนักงานก็ได้ค่ะ ที่สำคัญทำเลดีมากๆ เดินแค่ประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะถึงประตูท่าแพแล้วค่ะ ตึกแถว สาม ชั้น สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ มีครัวพร้อมอยู่เลยค่ะ ค่าเช่าเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ใครสนใจติดต่อมาชมได้เลยค่ะ ที่ Up North Property เรายินดีพาชมทุกวันค่ะ